สวัสดีครับ พล ดลโชคพารวย59 นะครับ วันนี้จะทำคลิป งวดต่อมานะครับอ้าวจอดับ ทำงวดเดือนกันยายนนะครับ วันที่ 1 กันยายน 2565 ก็จะทำสูตรล่างให้ดูก่อนนะครับ แล้วก็เลข สูตรล่างเสร็จแล้วก็จะเป็นเลขที่ น่าจะมาแรงแล้วก็จะอั้นในงวดนี้มีอะไรนะครับ ก่อนอื่นก็คำเตือนก่อนนะครับ นำไปข้อมูลนี้ไปซื้อลอตเตอรี่รัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำให้เล่นการพนันนะครับ ท่านที่เข้ามาแล้วยังไม่กดติดตามช่วยกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับผม เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปและเพราะข้อมูลทุกอย่างผมจะลงในคลิปแล้วนะครับ จะไม่อยากจะลงในกลุ่มแล้วเพราะว่ากลุ่มก็ไม่โตแล้วเพราะผมปิดกั้นไปแล้ว ครับผม ข้อมูลที่ผมลงให้ดูนะครับอย่างงวดที่แล้วเนาะ งวดที่แล้วก็คือมันออกอะไรล่ะ42นะฮะ42 10หน่วยบนก็คือมี4เนาะ แล้วข้อมูลนี้นะครับเนี่ยจะดูที่ขาวๆเนี่ยฮะ ถ้าย้อนหลังเนี่ยถ้าย้อนหลังจากนี้ไป14งวดไม่ผิดเลย แล้วก็เดินหน้ามา18งวดนี่คือเดินหน้าคือใช้จริงนะฮะ18งวดผิด3งวดนะครับ แล้วก็ไม่ผิดเลยมาอีกประมาณนี้ฮะ8-9งวดนะไม่ผิดมาเลยจนถึงงวดปัจจุบัน แต่งวดนี้จะได้อะไรนั้นเดี๋ยวจะให้ชมต่อนะ แต่ว่างวดนี้นะครับผมจะทำเลขมาแรงให้ดูทั้งบนทั้งล่าง และข้อมูลอะไรบ้างที่ใช้ประกอบกับเลข10หน่วยบน10หน่วยล่างของผมนะ คือข้อมูลของอาจารย์วันชาติของอาจารย์วันชาติเนี่ยนะฮะงวดที่แล้วเนี่ยมันผิด แกให้ข้อมูลมาผิดในเลขล่าง ดังนั้นจะไม่เชื่อว่าถ้าผิดแล้วมักจะมาเสมอ ข้อมูลของแกคือพองวดนี้ผิดงวดหน้าก็จะเข้าดังนั้นงวดหน้ากับ2589นี้ มีใน บทไอ้หน่วยให้พูดผิดแล้วมาในล่างแน่นอนครับมีตัวใดตัวหนึ่งมาแน่นอน ผมเชื่ออย่างนั้นอันนี้ก็คือข้อมูลของพรละเด่นเนาะ เขาให้มาถูก4งวดแล้วนะครับงวดนี้ก็ให้2กับ3ก็เป็นข้อมูลไว้เนาะ นะฮะ2กับ3แต่จะเข้าไม่เข้าเดี๋ยวค่อยมาเปรียบเทียบกันอีก และอีกข้อมูลหนึ่งที่เขาแม่นนะครับคือเลขปฏิทินของแอดมินเจมนะครับงวดนี้ให้0568เลขพวกนี้แหละผมจะนำไปตัด ในข้อมูล เลขที่เป็นคงที่นะครับเลขคงที่ตรงนี้เนี่ยผมทำให้ดูเลขคงที่ตัวนี้เนี่ย ผิดน้อยมากครับจะผิดก็คือออกเบิ้ลผิดน้อยมากใน24งวดอ่ะผิดอย่างมากก็คือผิดเบิ้ล แล้วก็ออกตัวที่ไม่ได้กลับเท่านั้นเองนะครับ นี่คือ แล้วก็ของแอดนานานี่ก็แม่นมาหลายงวดนะครับถ้าใครติดตามงวดนี้ผมก็ใช้สูตรของผมมาตัด แล้วก็ข้อมูลของ อีก 2-3 ท่านแอดมินอ้วนนี่ก็เห็นไหมเข้ามาตลอดเลยนะครับไม่น่าจะเข้าล่างนี่ตลอดแต่บนนี่ผิดบ้าง วันนี้ก็มีผมก็ขออนุญาตตัดให้ แต่ไม่ต้องแคปแล้วครับเดี๋ยวผมสรุปให้อยู่แล้วครับ ผมจะมีเลขให้อยู่แล้ว แต่ข้อมูลอีกอันหนึ่งก็คือของแอดหนึ่งนะครับอาจารย์หนึ่งเนี่ยก็งวดที่แล้วให้2นะ เนี่ยให้หน่วย2ออก42แม่นมากแต่งวดนี้เห็นว่าให้8เนี่ย789 789ก็ จะเป็นเกณฑ์ในการซื้อได้ครับแต่8งวดนี้หลายท่านให้ดับเนาะ หลายท่านให้ดับ แล้วก็มาดูที่งวดนี้นะฮะ10หน่วยบนของผมให้อะไร นี่ครับเป็นเลขตัวเดิมนะครับ งวดที่แล้วเนี่ยผมให้7654เห็นไหมเนี่ยสิ7654ก็ออก42นี่ฮะ มา42ย้อนหลังก็เหมือนที่พูดแล้วครับ ไม่ค่อยผิดนะครับ ย้อนหลังให้ดู อ๋อผมใช้ prop ผิดเด้อ <laughs> ผมไม่เป็นไรเพราะว่า ผม ตาลายด้วยอย่างก็คือจริงๆนี่คือเห็นว่า10หน่วยบนแต่ที่จริงผมจะแก้ให้คือ10หน่วยล่าง งวดนี้สับสนตัวเอง โอ้ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะแก้ตัวใหม่เนาะผิดพลาดโอ้โห เหลือเกิน ได้7654เหมือนเดิมนะ ทำไมจึงบอกได้7654นี้ที่ผมคำนวณไว้นะเนี่ยผมไม่ให้ดูสูตรนะย้อนดูได้ครับเนี่ย ที่บอกว่าผิดเดินหน้าแล้วก็ไม่ผิดนะฮะเดินหน้ามา10กว่างวด18งวดไม่ผิดแต่เนี่ยสูตรนี้นะฮะนี่สูตรนี้คือสูตรที่2สูตรที่2งวดที่แล้วเนี่ยผมให้9876ปรากฏว่าออก42ผิดแต่งวดนี้มาได้7654 7654นี่คือสูตร2นะครับได้7654ดังนั้นนะเมื่อผิดแล้วมักจะเข้า และสูตร1ที่ผมใช้ที่ไม่ผิดนะฮะ18งวดเดินหน้าไม่ผิดเลยอย่างนี้ฮะงวดที่แล้วได้7654ออก42ผมงวดนี้ ได้7654อีกดังนั้นชนกันฮะสองสูตรชนกัน สองสูตรชนกัน ดังนั้นเราก็มั่นใจได้เลยครับตัวนี้นะครับไม่ต้องแคปไปก็ได้เพราะว่าผมพิมพ์ผิดเนี่ย10หน่วยบนและ2ผมเอา รูปแบบผิดมาตาลายครับอายุมากแล้วก็อย่างนี้ นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะให้ก็ดูข้อมูล เลขที่จะมาแรงนะ เนี่ยเลขที่จะมาแรงงวดนี้เนี่ยผมที่ผมลงในกลุ่มไว้ก็พรางไว้เนาะ และตัวจริงก็คือตัวนี้ครับแคปไปได้อันนี้ตัวถูกต้อง นี่ครับ เลขมาแรงงวดนี้นะครับ 1 กยปี 65เตรียมหาลอตเตอรี่ก่อนที่จะอั้นนะครับนั้นบนมี 2 6 9 2 4 6 4 9 ข้อมูลนี้ผมเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะลงว่ามันมาได้ยังไงและมีอะไรบ้างเพิ่มเติมไหมและล่างงวดนี้นะที่ผมสรุปทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะที่เด่นคือ62 40 35 68 46เนี่ย เชื่อไหมครับว่าผมไม่รู้หวยของแต่ละสำนักจะให้อะไรบ้างแต่ผมเชื่อได้เลยว่าเลขพวกนี้จะมีตัวอั้นแน่นอน ล่างงวดนี้นะ คาดว่า62นะมาแรงในชนกับบนด้วยนะ6226ซื้อก็ต้องกลับด้วยนะเพราะว่าผมบางทีก็ถ้ากลับให้ก็มีคนบ่นมาเยอะ นะครับผม ก็คลิปนี้ก็คลิปสั้นๆแค่นี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับโปรดกดติดตามนะครับกดไลค์กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ติดตามพลดลโชคพารวยนะครับช่วยแชร์ด้วยก็ดีนะครับแชร์ไปในกลุ่มแชร์ไลค์ ให้ผมด้วยนะครับทำคลิปมา2 ปีเพิ่งมีคนติดตามไม่ถึง500คนเลยนะครับผมสวัสดีครับ